ระบบโครงร่าง skeleton นะครับ skeleton system ระบบโครงร่าง โครงร่างของสัตว์ปีกเนี่ยนะครับ เป็นโครงร่างหรือว่าเป็นโครงสร้างที่กระชับกระทัดรัดแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบา นะครับ กระดูกส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่กลวงอยู่ภายในนะครับแล้วก็ภายในกระดูกเนี่ยมันจะมีช่องเชื่อมต่อกับ air sac หรือว่า ถุงอากาศหรือว่าถุงลม นะครับ อันนี้ผมเอาให้คุณดู เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นกระดูกปีกของ ห่าน มันจะมีโครงสร้างภายในจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเป็นจะกลวงๆอยู่ภายในแล้วก็ มันจะมีเขาเรียกว่า spon spongy like โครงสร้างคล้ายกับ ฟองน้ำมันจะเป็นโครงสร้างที่ยึดโยงอยู่ภายในแล้วก็มันจะมีน้ำหนักที่เบามาก อันนี้คือเหตุผลว่ามันทำไมทำให้พวกสัตว์ปีกเนี่ย บินได้ นะครับทำให้สัตว์ปีกบินได้เพราะว่าโครงสร้างของกระดูกเนี่ยมันเบาแต่มันแข็งแรงนะครับแล้วก็การออกแบบโครงสร้างเนี่ยนะครับมันก็จะกระชับ ที่มันกระชับนะครับเป็นลักษณะของการจัดเรียงอวัยวะที่สมดุลและสมมาตร อวัยวะที่มีน้ำหนักมาก จะอยู่ตรงกลาง นะครับอวัยวะที่มีน้ำหนักน้อยจะแยกออกข้างๆสองข้างในลักษณะที่เท่ากัน นะครับลักษณะที่เท่ากัน กูลองดูนะครับกูลองดู นะครับ อันนี้ก็บอกว่าระบบ โครงกระดูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือกระดูกแกนกลางนะครับกระดูกแกนกลางแล้วก็กระดูกระยางข้างนอก นะครับก็เรียกว่าระยางนะครับกระดูกแกนกลางมันก็จะมีตั้งแต่หัวกะโหลกนะครับกระดูกคอกระดูกสันหลังกระดูกไหปลาร้าก้นกบแล้วก็กระดูกซี่โครงและหน้าอกนะครับ อันนี้กะโหลก กะโหลกของ สัตว์ปีกเนี่ยนะครับ มันมีกระดูกหลายๆชิ้นต่อกันนะครับแล้วก็มันจะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ ขากรรไกรจะติดอยู่กับกะโหลกเลยนะครับขากรรไกรบนจะติดอยู่กับกะโหลกเพราะนั้นขากรรไกรบนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับหรือว่าจะงอยปากบนมันไม่สามารถที่จะขยับได้ส่วนขากรรไกรล่างนะครับก็เรียกว่า mandible เนี่ยอันนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับก็เหมือนกับมนุษย์มนุษย์นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ แล้วก็กระดูกแกนกลาง สำหรับไก่นะครับสำหรับไก่มันจะมีสูตร ซี สิบสี่ ที เจ็ด แอล เอส สิบสี่ แล้วก็ ซี วาย หก cervical ซี สิบสี่ คือในกระดูกไก่นะครับในไก่จะมีกระดูกคออยู่สิบสี่ ท่อน แล้วก็มันจะเรียงโค้งเป็นรูปตัว S นะในสัตว์ปีกนะครับไอ้นี่สิบสี่ท่อนนับจากอันที่หนึ่ง ส่วน T เนี่ย thoracic thoracic กระดูกอกเนี่ยจะมีอยู่เจ็ด นะครับ L S lumbar กับ sacral รวมกันแล้วเป็นสิบสี่ lumbar เจ็ด sacral เจ็ดนะครับแล้วก็ ซี วาย นี่คือ coccygeal ก็คือกระดูกหาง นะครับมีอยู่หก นะครับ ส่วนในสัตว์ปีกชนิดอื่นนะครับ สูตรอื่นเท่ากันหมดยกเว้น ในเป็ดก็มีกระดูกคออยู่สิบห้าชิ้นนะครับในห่านมีอยู่สิบเจ็ดชิ้นนะครับแต่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายจะมีอยู่เจ็ดอันนี้คือจำนวนชิ้นกระดูกคอนะครับจำนวนชิ้นกระดูกคอในสัตว์ปีกแต่ละชนิดมันจะไม่เท่ากัน นะครับแต่ส่วนอื่นมันจะเท่ากันนะครับส่วนอื่นจะเท่ากัน กระดูกส่วนอกนะครับกระดูกส่วนอกส่วนนี้นะครับแล้วมันก็จะมีส่วนที่ต่อลงมาเป็นกระดูกซี่โครงนะครับกระดูกซี่โครงของไก่หรือว่าของสัตว์ปีกจะมีอยู่เจ็ดคู่ ไม่ใช่เจ็ดคู่เจ็ดชิ้นเจ็ดคู่ก็คือซ้ายขวานะครับ แล้วก็ข้างล่างมันจะต่อลงมาเป็นกระดูก sternum นะครับกระดูก sternum ก็คือกระดูกอกของมนุษย์ก็มีกระดูก sternum ก็คือกระดูกอก ที่มันบุ๋มๆเข้าไปนะอันนี้คือ sternum นะครับของไก่ก็มี sternum เหมือนกันนะครับแต่ในของสัตว์ปีกนะครับมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันที่มันพัฒนาขึ้นมาก็คือที่เป็นสันก็เรียกว่าสันกระดูกอก ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Q K W E L Q เป็นสันกระดูกอก ซึ่งกระดูกอกตรงนี้นะเป็น ที่ที่เป็นที่อยู่ของ เนื้อหน้าอก นะครับเนื้อหน้าอกแล้วสำหรับสัตว์ปีกนะครับความหนาความลึกของคิวตัวนี้คือสันกระดูกอกตัวนี้มันจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการบิน นะครับประสิทธิภาพในการบินถ้าคิวตัวนี้ลึก ลึกนะครับ แสดงว่าสัตว์ปีกชนิดนี้บินได้เก่งแต่ถ้าเกิดว่าตื้น บินไม่เก่งเพราะว่ากล้ามเนื้อมันน้อย ในนกกระจอกเทศ ไม่มีคิว มันจะมีกระดูก sternum อย่างเดียวเลย เป็นแผ่น คือมันไม่มีอะไรเลยมันจะมีมันจะมีแค่เป็นแผ่นที่มันโค้งๆนะครับ อันเนี้ยเป็นเหตุผลว่าทำไมนกกระจอกเทศมันบินไม่ได้เพราะมันพัฒนามาอย่างนั้น นะครับ กระดูกเอวและกระเบนเหน็บนะครับ lumbar กับ sacral นะครับที่มีเจ็ดอย่างละเจ็ดนะครับมันต่อรวมรวมกัน กลายมาเป็นกระดูกสะโพกเรียบร้อยเลยนะครับลองดูนะครับอันนี้เป็นกระดูกสะโพกของ ห่าน หน้าตาจะอย่างนี้นะครับข้างบนข้างล่าง ตรงนี้เป็นที่อยู่ของไต ไตจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ lumbar กับ sacral นะครับรวมกันนะครับก็เรียกว่าเป็น lumbosacral bone นะครับ แล้วก็กระดูกหางสุดท้าย กระดูกหาง coccygeal นะครับ มีอยู่เจ็ด นะครับ แล้วก็มันจะเป็นที่อยู่ของ กล้ามเนื้อซึ่งกล้ามเนื้อของกระดูกหางเนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ เวลาพวกสัตว์ปีกเวลามันสามารถจะขยับหางได้เนี่ยมันไม่ได้ขยับตรงตรงโคนหางไม่ใช่นะครับมันขยับตรงกล้ามเนื้อที่ที่โคนหางนะครับมันจะมีระบบประสาทที่มันสามารถที่จะขยับได้ นะครับ กระดูกปีกกระดูกปีกมันเป็นสองระยางเป็นระยางซ้ายขวานะครับปีกเนี่ยก็เหมือนที่บอกว่าลักษณะมันก็จะสมดุลนะครับส่วนที่มันแยกออกไปนะครับส่วนที่มันแยกออกไปอันนั้นผมไม่ว่านะครับมันก็จะเป็นกระดูกโคนปีกกลางปีกนะครับแล้วก็ปลายปีก แล้วก็พวกสัตว์ปีกเนี่ยนะครับ กระดูกนิ้วตรงนี้มันก็จะลดรูปหายไป นะครับ บางคนก็บอกว่ามันมีกระดูกนิ้วอยู่นิ้วนึง digit ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ อันนี้คือการลดรูปของ ปีก บริเวณสะโพกแล้วก็ขา ก็ไล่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 มานะครับจนถึงกระเท้านะครับ metatarsus metatarsus จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมผมบอกว่าหน้าแข้งของไก่ที่เราเห็นเนี่ยมันคือเท้าของมนุษย์นะครับมันคือเท้าของมนุษย์มันคือ metatarsus อันนี้คือระบบกระดูก นะครับ การจัดเรียงนิ้วเท้านะครับวันนี้ผมบอกว่าไปข้างหน้าสามมาข้างหลังหนึ่งนะก็เรียกว่า anisodactyl นะครับเป็นนิ้วเท้าสำหรับสัตว์ที่เดินหากินบนพื้นดิน นะครับ แล้วก็จะมีอุ้งเท้านะครับก็เรียกว่า metatarsal pad นะครับอุ้งเท้า แล้วก็จะมีปุ่มเดือยนะครับ spur มักจะเจอในสัตว์ปีกตัวผู้ใช้สำหรับการป้องกันตัวแล้วก็ใช้สำหรับการต่อสู้ นะครับ นิ้วเท้าที่มีลักษณะพิเศษ อันนี้ก็เรียกว่าเว็บพังผืด ใช้สำหรับการ ว่ายน้ำ นะครับใช้สำหรับการว่ายน้ำ สำหรับเป็ดเนี่ยนิ้วเท้ามาข้างหน้าสามนิ้วไปข้างหลังหนึ่งนิ้วนะครับมีเว็บเต็มก็เรียกว่า palmate นะครับเป็นตีนพัดนะครับ palmate นะครับ ในไก่อันนี้ถ้าเกิดเป็นไก่ตัวผู้นะครับเป็นไก่ตัวผู้เนี่ยเขาจะตัดปลายนิ้วเท้าข้างหลังออกสักหนึ่งข้อตัดปลายนิ้วด้วยเหตุผลเพราะว่าไก่ตัวผู้เนี่ยเวลามันขึ้นผสมพันธุ์กับไก่ตัวเมียเนี่ยมันจะใช้นิ้วเท้าเนี่ยจิกเพราะนั้นไก่ตัวเมียถ้าเกิดผสมบ่อยๆไก่ตัวเมียนี่มันจะเล็บเท้ามันก็จะจิกบนหลังตัวเมียเพราะฉะนั้น เขาเลยตัดนิ้วเท้าออกนะครับข้อหนึ่งนิ้วหลัง นะครับ ระบบกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อในไก่เนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสองมัดนะครับซึ่งกล้ามเนื้อทั้งหมดทั้งมวลมันจะมีการทำงาน กล้ามเนื้อส่วนใหญ่มันจะอยู่เป็นคู่นะครับทำงาน อันหนึ่งไปอันหนึ่งกลับก็คือคลายกับดึงคลายกับดึงนะครับกล้ามเนื้อ นะครับ กล้ามเนื้อที่ช่วยในการเคลื่อนไหวของปีกก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ในบริเวณหน้าอกนะครับซึ่งยึดติดกับ sternum กล้ามเนื้อมันจะมีสองส่วน กล้ามเนื้ออกนอกกับอกในแต่คนไทยมักจะเรียกสันนอกสันในนะครับผมให้คุณดูนะครับพอดีอันนี้เป็นเนื้อหน้าอกไก่ไอ้เนื้อหน้าอกไก่ออกมาเต็มๆลักษณะนี้นะครับไอ้ตรงนี้เป็นสันกระดูกอกนะครับ กล้ามเนื้ออกนอกมันจะเป็นชิ้นใหญ่ นะครับแล้วพอผ่าชิ้นอกนอกออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอกในอยู่เล็กๆอยู่อันหนึ่งนะครับเป็นชิ้นออกไป เป็นแถวยาวเลยนะครับเขาดึงออกมาแล้วเขามักจะเอามาทำเป็นชุบแป้งทอด สันอกในนะครับ เล็กนิดเดียว นะครับเล็กนิดเดียว